นาวีไทยพองลองทารา เห็นน้ำกับฟ้า ประโลมใจ ร้อนแรงทะเลทองปกป้องนาทีใหญ่ หากใครเขาย่ำยี เราเวนลอยเฝ้าทั่วอ่าวไทย พร้อมพลีชีพไว้ในนาวี พวกเรารักนาวา ดังปลารักวารีเรารักศักดิ์ศรีเหนือยิ่งสิ่งใด น้ำฟ้าเขียวคล้ำเหมือนสีน้ำเงินเจือ ดังเสื้อที่เราสวมใส่ เนวีบลู เหมือนดอกประดู่ใส จะบานหรือโรยเมื่อไร พร้อมกัน ลอยลำสง่าฝ่าคลื่นลม เราเอาชีพเมื่อโรมรัน เพื่อไทยรักยืนยง ดำรงและคงมั่นชาติคือมิ่งขวัญของราชนาวี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำฟ้าเขียวคล้ำเหมือนสีน้ำเงินเจือ ดังเสื้อที่เราสวมใส่ เนวีบลู เหมือนดอกประดู่ใส จะบานหรือโรยเมื่อไรพร้อมกัน ลอยลำสง่าฝ่าคลื่นลม พร้อมพลีชีพเมื่อโรมรัน เพื่อไทยรักยืนยง ดำรงและคงมั่นชาติคือมิ่งขวัญของราชนาวี ชาติคือมิ่งขวัญของราชนาวี ชาติคือมิ่งข รของราชนาวี
โอ้โห ฟังเพลงนี้แล้วสุดยอดมากเลย
ขึ้นประโยคแรกมานี่ขนลุกเลยค่ะ
โอ้โห ทำให้ดิฉันมีความรู้สึกว่ายังอยู่ที่สทรอยู่เลยนะคะ
สทรคือ
สทรสถานีวิทยุ <laughs> ทหารเรือนะคะ เมื่อก่อนนี้ก็เป็นดีเจอยู่ที่นั่นนะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่าเพราะว่าเพลงนี้นี่นะคะ ทหารเรือต้องเปิด แล้วเปิดตลอดเพราะว่าครูนี่เป็นทหารเรือนะคะเพราะนั้นก็ต้องทุกคนที่ฟังสทรนี่นะต้องรู้จักเพลงนี้แน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่ในยุคนั้นที่เรียกว่าดังมากๆเลย ทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่ ใช่นะคะ และในช่วง